สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเจี๊ยบค่ะ technician ประจำบริษัท SUPER V International นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะคะของเรานั่นก็คือ KERATIN HYBRID REPLENISHER นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใช้ผสมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสี งานฟอก งานยืด หรือการทำบำรุงทรีทเมนต์แต่วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเป็นการรองพื้นก่อนการทำเคมี หรือการใช้บำรุงแบบทั่วๆไป คือ stand alone นะคะ วิธีการเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีการใช้งาน KERATIN HYBRID REPLENISHER นะคะสำหรับขั้นตอนในการรองพื้นก่อนการทำเคมี หรือเป็นการทำแบบ stand alone เราจะใช้นะคะก็คือน้ำเปล่านะคะปริมาณ 30 ml แล้วก็ KERATIN HYBRID REPLENISHER นะคะ 1 ขวดปริมาณ 10 ml นะคะ เรานำส่วนผสม 2 อย่างนี้ผสมกันค่ะ เมื่อผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะนำส่วนผสม 2 อย่างนี้มาผสมเข้าในกระบอกพ่นหรือว่าฟอกกี้นะคะ แล้วก็นำไปฉีดพรมลงที่เส้นผมนะคะ โดยเราจะเน้นบริเวณส่วนที่เส้นผมแห้งเสียนะคะ จากนั้นทิ้งเวลาประมาณ 10-15 นาที แล้วก็สามารถทำเคมีหรือว่าทำทรีทเมนต์ต่อได้เลยค่ะ ค่ะนำส่วนผสมนะคะที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะนำมาฉีดพรมลงบนเส้นผมนะคะ โดยผมเนี่ยเราจะทำการสระแล้วก็ซับให้หมาดก่อนนะคะ ฉีดลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการทำแบบ stand alone หรือการเตรียมผมก่อนการทำเคมีนะคะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่ยากยังไงก็อย่าลืมรอติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ